นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก หินภูเขาไฟยังช่วยลดความเครียดทำให้นอนหลับได้ดีและเพิ่มความจำในวัยกลางคน จากการทดสอบของสถาบันวิจัย ที่โยโกฮามานักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าหินชนิดนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้มากกว่าการฝังเข็มถึง สิบ เท่า และหินเจเมเคอยังปล่อยไอออนลบมากกว่าอุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าอื่นๆ จึงให้ผลที่เหนือกว่าวิธีทั่วไปอย่างมาก เข็มขัด Haruco ถูกออกแบบให้มีแผ่นหินเจเมเคอถอดได้สองแผ่น แผ่นหนึ่งติดบริเวณหลังและอีกแผ่นหนึ่งติดที่ท้องแผ่นเล็กที่ท้องมีสี่แถวแถวละสองเม็ด รวมทั้งหมด แปด เม็ดส่วนแผ่นใหญ่ที่ด้าน นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิ ในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก นี่คือเข็มขัดรักษาอาการปวดหลัง Haruco ที่พิเศษมากทำจากหินภูเขาไฟจากเจเมเคอร์ซึ่งเป็นหินธรรมชาติที่สกัดมาจากภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น มีระบบให้ความร้อนเองโดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่หรือไฟฟ้าเข็มขัด Haruco ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายไปยังกล้ามเนื้อข้อและกระดูกที่บาดเจ็บ จึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณหลังจากวัยชราเสื่อมตาม ไว้หมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือปวดประสาทด้วยการกระจายไอออนลบอย่างเป็นธรรมชาติ จากหินภูเขาไฟที่ติดอยู่บนเข็มขัด Haruco คล้ายกับไอออนลบไอออนลบเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซัก
ป้าก็เคยปวดเอวแบบนี้แหละไม่ได้อยากไปฝังเข็มตลอดหรอกก็เลยได้รู้จักสายรัดหลัง Haruco จากในอินเทอร์เน็ตเลยลองซื้อมาใช้ดูตอนนี้ไม่ต้องไปฝังเข็มแล้วประหยัดเงินไปได้เยอะเลยเสียดายที่ไม่รู้จักสายรัดหลังนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ พอได้ใช้จริงๆแล้วเห็นผลดีมากวิธีใช้ก็ง่ายสุดๆพอซื้อมาเขาก็มีทีมงานคอยแนะนำให้หมดแค่ใส่ไว้เฉยๆหินก็จะร้อนขึ้นเองแล้วช่วยบำบัดให้เราใส่ได้ทุกเวลาเลยนะไม่ว่าจะตอนทำงานบ้านอย่างไปตลาดทำอาหารหรือนั่งอ่านหนังสือดูทีวีหรือตอนนอนป้าเจ็บเมื่อไหร่ก็ใส่ตอนนั้นใส่ไปก็ได้ผ่อนคลายไปชอบมากจริงๆ
ลุงใช้สิ่งนี้แล้วรู้สึกว่าดีมากเลยนะแค่ใส่ไว้เฉยๆมันก็ร้อนขึ้นมาเองไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเพราะลุงก็แก่แล้วบางทีก็จำได้บ้างลืมบ้าง ถ้าเป็นพวกที่ต้องชาร์จไฟก่อนใช้ลุงก็คงลืมตลอดพอแบตหมดก็ใช้ไม่ได้ต้องรอชาร์จนานอีกตั้งแต่ลูกชายซื้อสายรัดหลังยี่ห้อ Haruco มาให้ลุงว่ามันดีจริงๆไม่ต้องคอยจำว่าต้องชาร์จหรือไม่ทุกครั้งที่อยากใช้ก็ใช้ได้ทันทีแล้วผลลัพธ์ก็ดีกว่าสายรัดแบบอื่นๆที่เคยลองจริงๆลุงเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่เอวมาก่อนเจ็บปวดบ่อยๆแต่พอใช้สายรัดหลังนี้มาได้หนึ่งเดือนอาการเบ
สายรัดหลัง Haruco ตอนนี้พี่ใช้เป็นประจำเลยนะนั่งทำงานนานๆก็ปวดหลังบ่อยเพื่อนแนะนำให้ลองใช้ดูพี่เลยซื้อมาลองใช้จริงๆแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะอาการปวดหลังหายไปเลยตอนแรกเพื่อนบอกว่าสายรัดหลังนี้มีหินภูเขาไฟที่ร้อนขึ้นได้เองไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้แบตเตอรี่พี่ยังไม่เชื่อเลยแต่พอได้ใช้จริงๆแค่ใส่ไว้ประมาณสิบห้านาทีมันก็อุ่นขึ้นมาเองเหมือนมีพลังไฟฟ้าไหลผ่านหลังรู้สึกสบายผ่อนคลายเหมือนได้ไปนวดทุกครั้งเลย ไม่ใช่แค่ช่วยลดอาการปวดหลังนะคะใช้ไปสักพักพี่รู้สึกว่าหน้าท้องเล็กลงด้วยถึงได้รู้ว่าสายรัด Haruco ยังช่วยกระชับรูปร่างได้เหมือนสายรัดพยุงสรีระอีกด้วยจ่ายเงินครั้งเดียวแต่ได้ผลลัพธ์เท่ากับหลายอุปกรณ์รวมกันเลยคุ้มค่ามากจริงๆ
สวัสดีครับทุกคนผมคือศิลปินบินส่วนก่อนที่จะได้ใช้สายรัด หลัง Haruco นี้ผมเคยลำบากกับอาการปวดหลังมากจริงๆพูดตามตรงนะครับถึงวัยนี้แล้วถ้ากระดูกข้อต่อไม่เจ็บปวดเลยก็คงเป็นเรื่องแปลกไม่ปวดตรงนี้ก็ปวดตรงนั้นผมเองเพราะต้องเดินทางบ่อยทำงานถ่ายทำบ่อยยืนขึ้นนั่งลงตลอดเวลาเดินไปมาอยู่เสมอแต่เวลาพักผ่อนก็น้อยมากจนกระดูกสันหลังมีปัญหาเคยมีช่วงที่ปวดบวมแดงขึ้นมาเพราะฝืนทำงานหนักเกินไปทุกครั้งที่ลุกนั่งหรือก้มตัวมันทรมานเหมือนกำลังต่อสู้กับชีวิตตัวเอง ผมไปตรวจมาหลายที่แล้วเจอหมอหลายคนลองทั้งยามากมายอาหารเสริมแคลเซียมนวดกดจุดฝังเข็มก็ช่วยบรรเทาได้แค่ชั่วคราวพอหมดระยะก็กลับมาเจ็บอีกทำให้ชีวิตเหนื่อยยากบางครั้งผมมองเพื่อนๆที่ยังเดินเหินได้คล่องแคล่วเล่นกีฬาท่องเที่ยวมีความสุขกัน ก็ได้แต่หวังว่าสักวันชีวิตเราจะกลับมาปกติสุขภาพดีและมีความสุขเหมือนเขา ต่อมาผมจึงเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับอาการปวดหลังและได้เจอคลิปวิดีโอของผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นแนะนำสายรัดหลังบำบัดอาการปวดที่กำลังใช้กันในเยอรมันผมลองเชื่อและเริ่มใช้ สิ่งที่น่าแปลกใจคือหลังจากใช้สายรัดหลัง Haruco อย่างสม่ำเสมออาการปวดหลังของผมดีขึ้นมากรู้สึกสบายขึ้นผ่อนคลายขึ้นเพียงใส่ไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีบริเวณหลังและท้องจะค่อยๆอุ่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติรู้สึกเหมือนไปนวดจริงๆทั้งสบายและสดชื่นมากสายรัดนี้มีสองส่วนแผ่นใหญ่มีหินภูเขาไฟสิบสองก้อนแผ่นเล็กมีหินภูเขาไฟแปดก้อนเป็นหินภูเขาไฟจากจาไมกาประเทศญี่ปุ่น ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดลดอาการปวดและอ่อนล้าช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกและเส้นประสาท ด้านหลังยังมีแกนเหล็กสแตนเลสสีแท่งช่วยพยุงหลังและคืนรูปธรรมชาติลดแรงกดที่เอวเวลาใส่ ขณะทำงานหรือเคลื่อนไหวจะทำให้ท่าทางเป็นธรรมชาติมากขึ้นข้อดีอีกอย่างคือไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องชาร์จไม่ต้องใช้แบตเตอรี่พกพาไปได้ทุกที่ใส่วันละ สองถึงสาม ครั้งครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงและควรใส่สัมผัสกับผิวโดยตรง ตั้งแต่ผมใช้ Haruco ผมได้แนะนำให้เพื่อนๆและคนรู้จักที่ปวดหลังมานานเขาก็ใช้และเห็นผลดีเหมือนกันทุกคนพอใจมากรวมถึงผมเองก็พอใจมากเช่นกัน สายรัดหลัง Haruco มีทั้งหมด ห้า ขนาด S M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล เหมาะกับทุกคนทุกหุ่นผลิตภัณฑ์นี้มีการรับประกันถึง สอง ปีหากสายรัดไม่ร้อนขาดหลุดตะเข็บหรือแท่งเหล็กบิดงออาจสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ฟรีทันทีผมบอกได้เลยว่า Haruco คือเพื่อนคู่ใจที่ช่วยให้ชีวิตผมแข็งแรงเคลื่อนไหวสะดวกขึ้นคล่องตัวขึ้นและมีความสุขมากกว่าเดิมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าทันทวีตอนนี้ก็อายุมากแล้วและก็มีปัญหาเรื่องกระดูกข้อโดยเฉพาะบริเวณเอวมักจะปวดหลังปวดเมื่อยบ่อยๆเวลาขยับตัวมากๆลุกนั่งก้มตัวหรือยกของหนักมักจะปวดหลังจนต้องนอนพักถึงจะลุกได้ทันทวีเคยลองนวดกดจุดทำกายภาพแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักหลังจากนั้นก็ลองใช้สายรัดหลังหลายแบบแต่ก็ลำบากเพราะต้องชาร์จต้องใช้แบตเตอรี่เวลาออกไปข้างนอกก็ไม่สะดวก ไม่นานนี้ทันทวีได้เห็นคุณลานเฮืองและคุณบินส่วนแชร์เกี่ยวกับสายรัดหลัง Haruco จากญี่ปุ่นเลยตัดสินใจซื้อมาลองใช้และรู้สึกว่าดีมากจริงๆวันนี้เลยอยากมาแบ่งปันกับทุกคนว่าทำไมถึงชอบและอยากแนะนำเพราะนี่คือสายรัดหลังที่สามารถให้ความร้อนได้เองด้วยหินภูเขาไฟนำเข้าจากญี่ปุ่นช่วยบรรเทาอาการปวดหลังปวดเอวหมอนรองกระดูกเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นรวมถึงอาการปวดเส้นประสาทไซอาติกได้เป็นอย่างดี ตัวสายรัดมีหินภูเขาไฟเจอเมเคอร์รวมยี่สิบก้อนสิบสองก้อนที่แผ่นใหญ่และแปดก้อนที่แผ่นเล็กพร้อมแกนเหล็กสแตนเลสสี่แท่งด้านหลังเพื่อช่วยพยุงกระดูกสันหลังลดแรงกดและช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นข้อดีคือไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องชาร์จแบตสามารถใส่ได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกและปลอดภัยมากนอกจากนี้ยังมีการรับประกันถึงสองปีหากสายรัดไม่ร้อนขาดหลุดหรือแกนเหล็กบิดงออาจสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ฟรีทันที หลังจากที่ทันทวีใช้สายรัด Haruco เพียงหนึ่งสัปดาห์ก็รู้สึกว่าปวดหลังลดลงมากเคลื่อนไหวง่ายขึ้นแถมรอบเอวยังเล็กลงกว่าเดิมถึงสี่เซนติเมตรเรียกได้ว่าทั้งช่วยเรื่องสุขภาพและยังช่วยกระชับสัดส่วนได้ด้วยสายรัด Haruco มีให้เลือกถึงห้าขนาด S M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล เหมาะกับทุกคนทุกหุ่นและตอนนี้ทาง Haruco มีโปรโมชั่นพิเศษลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และส่งฟรีทั่วประเทศ ใครที่สนใจสั่งซื้อของแท้จากบริษัทสามารถกดปุ่มด้านล่างหรือส่งข้อความมาที่แฟนเพจจะมีเจ้าหน้าที่ Haruco ติดต่อแนะนำไซส์และวิธีการใช้งานให้ค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีกระดูกสันหลังที่แข็งแรงและมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ